วันนี้วันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน 2566 เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นคณะเทศบาลหนองหัวฟาน เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลหนองหัวฟานก็ได้มาช่วยกันจัดทำกระทง อันนี้เขาเรียกกระทงอะไรนะ กระทงเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่ากระทงยักษ์ กระทงยักษ์ <laughs> อันนี้ ก็เรียกว่ากระทงใหญ่เนาะ กระทงใหญ่ยักษ์เลยแหละ กี่เมตรนะโยม รวมแล้ว
3 เมตรครับ
อ๋อ รับ 3 เมตร โอ้โห สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันนี้มีใครมาบ้างเอ่ย กระทงยักษ์กับกระทงยักษ์ เดี๋ยวจะ <laughs> ต้องเอาแบบนี้แล้ว นี่จะต้องทำไอ้อะไรเขาเรียกอะไรที่น้ำพุน่ะ ได้เลยเนาะ ทำโครงสร้างแบบนี้แหละเนาะ โครงสร้าง ทำน้ำพุ น้ำพุกลางสระวัดหนองหัวฟาน อันนี้ก็เป็นกระทงยักษ์ของทีมงานเทศบาลหนองหัวฟาน มาร่วมเกิดการสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ที่วัดหนองหัวฟาน มาร่วมบุญร่วมสืบสานงานบุญด้วยกัน อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ